สวัสดีครับ <coughs> นี่จะมาแนะนำชาวิวิธีการใช้รถน้ำดับเพลิงครับ นี่มีโอกาสได้มา เอาน้ำมาเติมแท้งนะครับ แท้งศาลเจ้า สองพัน ลิตรนะครับ อันดับแรกนะครับ เราได้ <coughs> ต่อสายไว้ก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวผมเอาสายมาต่อ
คลิปนี้ <coughs> ลืมกดถ่ายนะครับ <coughs> คลิปก่อนหน้านั้น แล้วตอนนี้เสียงก็ดังด้วย <coughs> เมื่อกี้ <coughs> ผมผมต่อสายไว้แล้ว <coughs> ก็ขึ้นไปบนรถนะครับ เหยียบคลัตช์แล้วก็เข้าปั๊ม พี ที โอ แล้วก็ เปิดน้ำ เปิดน้ำแล้วก็เปิดวาล์วครับ แต่สายมัน ซีลไม่ดีเดี๋ยวต้องย้ายมา อีกหัวนะครับ ครับต่อสายมาแล้ว เปิดน้ำ เปิดน้ำตามสายมา มา นี่มาคนเดียวครับ อีกคัน ไปอีกหมู่บ้าน สายนี้ก็ยาวประมาณ ยี่สิบ เมตรครับ นะครับ แทงภัยแล้งหมู่บ้าน สองพัน ลิตร เวลาใส่ หัว ลงไปก็ใส่ไปลึกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าแรงดันน้ำมันแรง หัวมันจะสายจะหลุดออกมาข้างนอกได้ต้องหย่อนเข้าไปลึกๆ นะครับ มันจะเร่ง หัวมันก็จะ หัวมันจะสายนะครับ เข้าไปลึกๆ เป็นวัน สงกรานต์นะครับ ก็จะมีงาน มีหัว ด้วย ดูครับ <coughs> อยู่ไหมนะครับจะหลุดนะครับจะเร่ง เร่งแรงนิดนึง ต้องรอมันสายครับรอดันน้ำ ปกติจะมาสองคนครับจับไว้อีกคนหนึ่งไม่อยากให้เสร็จไปเลย เราเปิดน้ำเวลามันขึ้น ดินหลังคารถของรถ เปิดวาล์วตัวนี้ครับ โยกมาหาตัวครับ ถ้าเราจะเร่งแรงดันก็จะเร่ง เร่ง ตัวนี้จะแรงมาก มือใหม่มา ทำงานคนเดียวก็จะ ลำบากหน่อย ถ่ายคลิปไปด้วย แท้งก็ดีนะครับ ใช้ ใช้ประหยัดทาง ปกติถ้ารถ เข้าถึง จะจอดไปข้างแท้งเลยแล้วก็ใช้เดินด้านบนครับ เดินด้านบนจะจะไวมากใช้สาย น้ำ มา ปั๊ม พี ดี โอ ปิดปั๊ม พี ดี โอ มันเป็นระบบสายครับ คันรถเป็นรถ คันใหญ่ก็จะเป็นระบบ ลม ไปหาเกียร์ฝักนี่เป็นระบบสาย เมื่อกี้ ปิดวาล์วน้ำ ครับเสร็จภารกิจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับครับเสร็จภารกิจ